จากคลิปเมื่อกี้กันเลยนะฮะ เมื่อกี้เราสอนวิธีเอา Brawler และก็รีวิว skin ของ Brawler ไปแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิว skin ของตัว VTuber กันฮะ ก็คือได้จากเออ badge คิสึโทริสองถ้าเกิดยังไม่ได้ badge นะก็สามารถไปดูคลิปแล้วได้ ผมก็สอนไปแล้วนะสำหรับเออ badge คิสึโทริสองก็เป็น skin ของ Gunner นะฮะ skin มีชื่อว่า Manager Gunner นั่นเองนะฮะ ก็มาเริ่มรีวิวกันเลยว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงได้จาก badge คิสึโทริสองย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะหลังจากที่เราได้ badge แล้วนะมันจะส่งมาในเมลวันนี้นะฮะก็อยู่สักที่หนึ่งนะ somewhere in the universe นะฮะ ซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับเออ นี่นี่นี่มันจะมาพูดอะไรสักอย่างนะฮะ ไออาริซ่ามาอีกแล้วไอ้นี่ ไอตัววิสามันพูดมากมากเลย จะกี่เรื่องกี่เรื่องก็ไม่แต่วิสาโอเคก็เนี่ยเราก็ได้ skin มาแล้วก็ได้ perk พิเศษมาด้วยนะ แต่เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงทีหลังนะเกี่ยวกับ perk พิเศษที่เราได้จากการทำแบบนี้มานะฮะ โอเคเราจะไปรีวิวตัวของ Gunner กันก่อนเลยนะฮะ เริ่มรีวิว skin ของ Gunner กันนะฮะ ก็ Gunner ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะ เป็นเอ่อ skin VTuber นะ โอเคก็มาเริ่มวางกันเลยนะฮะปีกีกีโอ้โห มันลองพีกีกีตั้งแต่เวลเวลศูนย์เลยนะ แต่ว่าคุณน่าจะไม่ได้ยินกันนะ เพราะว่าผมปิดเสียงเกมไว้นะในโปรแกรมอัดมันจะได้อัดง่ายๆนะ เวลศูนย์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ เป็นแบบว่าชุดประมาณนี้เป็น VTuber คนหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็เป็น VTuber คนเดียวกับไอ้ step หนึ่งนั่นแหละที่มันโผล่มานะ โอเคก็ไปรีวิวกันเลยนะฮะ ก็ปืนเขาเรืองแสงแต่เวลศูนย์เลยนะ เวลหนึ่งฮะ ไม่เพิ่ม เวลสองไม่มีอะไรเปลี่ยน เวลสามมีเอ่อกีตาร์กีตาร์โล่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 มาอยู่ข้างๆแบบนี้นะ แล้วก็ต่อไปฮะเวลสี่เวลสี่มีดาบนะฮะ มีโล่กระดาบอยู่ที่เอวนะฮะ แล้วก็ต่อไปฮะเวลห้าเวลห้าก็จะเป็นปีกส้มนะฮะ แล้วก็มีเสียงปีกิกีตามปกติ แล้วก็เลเวลหกนะฮะเลเวลตัน ก็จะเปลี่ยนสีชุดเป็นสีม่วงนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเออถุงน่องนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนสีปีก เปลี่ยนสีเอ่อตัวนะฮะประมาณนี้ แล้วก็มีออร่าเรืองแสง แล้วก็มีประกายแสงออกมาด้วยนะฮะ ประมาณนี้เลยสำหรับตัวของ skin Gunner Manager Gunner นะครับประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปลองทำปีกแดงกันดูมาดูกันนะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้มือถือร้อนแรงเป็นดังไฟเยอร์นะฮะ บูมปีกแดงนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวของเขานะฮะ ก็ถือว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างจะสวยพอสมควรเลยนะฮะดูรอบๆเขาก็จะเป็นสีแดงดำนะฮะสอบธีมของเขานะ แล้วก็ดาบก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะฮะ แล้วก็โล่ก็จะเป็นสีแดงดำนะฮะ โคตรเท่นะฮะ โอเคก็เป็นประมาณด้วยการสับ skin ของ Manager Gunner นะ ก็สามารถเอากันได้นะ ก็ถ่ายปกคลิปต่อหน้าคนดูอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทวิตต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ โอเคผมจะไปอีเวนต์แล้วนะ เพราะว่าจบนะฮะ จบสำหรับเออ skin นะฮะ โอเคก็บ๊ายบายฮะ เดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง perk วันหลังแล้วกันนะ